ดาวพระเกตุมีการย้ายภพเรือนนะคะ 13 กันยาสำหรับชาวมิถุนจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ จะเข้าภพเรือนไหนจะมีความหมายอย่างไรตามภพเรือนต่างๆในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังก็ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่โคจรรายเดือนนะคะ รอบที่แล้วก็ทับลัคนาชาวมิถุนนะคะในวันที่ 13 กันยาก็ย้ายภพเรือนคราวนี้จะไปเข้าสู่ภพเรือนวินาศและมีดาวมฤตยูรออยู่แล้วนะคะสำหรับในภพเรือนนี้มันก็จะมีทั้งเรื่องเชิงบวกนะแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังควบคู่สำหรับในข้อแรกนะคะ ดาวพระเกตุไปกระตุ้นเรือนของดาวศุกร์นะซึ่งดาวศุกร์ก็จะเป็นทั้งเรื่องวินาศส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องปุตตะด้วยส่วนหนึ่งนะคะสำหรับชาวมิถุนหากเรามองในแง่มุมเชิงบวกนะมันก็จะไปกระตุ้นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ไอเดียความคิดนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้งานการที่ซุ่มทำนะคะหรืองานประเภท ทำลับๆต้องเตรียมตัวบางท่านก็อยู่ในช่วงเก็บตัวเพื่อที่จะไปสอบไปแข่งขันหรือมีเหตุให้ชาวมิถุนนะคะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเบื้องหลังบ่อยขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คำว่าวินาศก็คือการติดต่อทางไกลนะอาจจะเป็นช่วงที่กระตุ้นขึ้นมาไม่ว่าจะช่วงนี้พูดคุยอยู่กับคนห่างไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะงานการที่มีลักษณะไกลกว่าปกตินะหรือช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะมีโปรเจกต์การงานใหม่ๆเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะเนื่องจากในความหมายส่วนหนึ่งก็คือเรื่องปุตตะนะคะเป็นลักษณะความหวังงานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ หมายถึงเรื่องราวเชิงลับได้นะคะไม่ว่าช่วงนี้เราจะมีความรู้สึกอยากเป็นส่วนตัวสูงนะคะหรืออยากอยู่เงียบๆนะทำงานในแบบที่สงบสงบนะหรืออะไรที่เป็นเชิงภารกิจนะคะที่ต้องใช้เวลาทุ่มเทโฟกัสทำให้ชาวมิถุนอาจจะมีบางจังหวะนะคะที่ปลีกตัวออกจากสังคมเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะเพื่อที่เราจะไปใช้สมาธิกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นความหมายเชิงบวกได้ก็คือการได้รับเงินสนับสนุนในเชิงเบื้องหลังนะหรือการก่อนหนี้ยืมสินประสบความสำเร็จนะเรียกว่ามันก็เป็นความหมายเชิงเงินเงินทองทองในแบบแปลกๆนะคะหากไม่ได้จากทางไกลก็มักจะเป็นเรื่องหนี้สินเครดิตวงเงินที่เพิ่มเติมขึ้นก็ได้เนื่องจากวินาศมันก็คือเรื่องเงินแบบมีเงื่อนไขเกิดขึ้นนะคะสำหรับชีวิตในช่วงนี้นะคะอาจเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคำว่าวินาศก็คือเรื่องความลับได้บางทีก็เป็นความลับของเรานะบางทีเรามีเรื่องราวบางอย่างที่กำลังทำอยู่แต่ว่าไม่พร้อมจะเปิดเผยนะคะเป็นจังหวะที่ชีวิตนะคะไปสัมพันธ์กับเรื่องลับลวงพรางนะบางทีเป็นแวดวงการงานการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องความสลับซับซ้อนเชิงการงานได้นะเช่นเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนนะคะเรื่องอะไรสีเทาๆหรือเรื่องที่หมิ่นเหม่ต่อกฎเกณฑ์กฎระเบียบอันนี้ก็อาจจะเป็นได้เช่นกันทำให้ชาวมิถุนต้องระวังในส่วนหนึ่งสำหรับเรื่องการงานภารกิจหน้าที่นะคะ สำหรับในข้อที่2นะคะการที่เขาไปอยู่ในภพเรือนวินาศและร่วมกับดาวมฤตยูมันก็หมายถึงเรื่องเชิงศัตรูคู่แข่งได้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนอรินะคะดังนั้นก็เป็นเรื่องของอะไรที่เป็นในเชิงลับแต่เป็นศัตรูก็ได้นะหรือว่าทำให้เราเนี่ยมีสัมผัสพิเศษในการรับรู้หรือ ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ เช่นรู้สึกว่าคนนี้ไม่โปร่งใส คนนี้ไม่ชอบเรา หรือว่าคนนี้เป็นอุปสรรคกับเรานะ สิ่งเหล่านี้บางทีมันเป็นความรู้สึกนะ หรือเป็นเรื่องของการใช้จิตสัมผัสที่ช่วงนี้ชาวมิถุนก็อาจจะมีเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นมาเป็นตัวบอกเหตุนะ เช่นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเราเองนะคะ บางทีก็เป็นความฝัน หรือบางทีก็เป็นเรื่องราวบังเอิญบางอย่างที่ทำให้ชาวมิถุนหลบหลีกศัตรูนะคะ ป้องกันอันตรายหรือบางทีเรียกว่าแคล้วคลาดนั่นเองนะคะ อาจเป็นเรื่องการได้เงินแบบแปลกๆได้แบบคาดไม่ถึงนะ บางท่านที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุให้เราได้รับการผ่อนผันนะคะ หรือว่าไปเจรจาบางอย่างได้ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพุธมีกำลังเป็นมหาอุดพอดีนะ ทำให้ชาวมิถุนอาจมีวาทศิลป์นะคะ บางทีก็ได้รับโอกาสแบบงงๆ สามารถผ่านเรื่องราวฉิวเฉียดต่างๆได้แปลกๆนะคะ
ได้
เช่นเงินหรือทรัพย์สินจากแหล่งไม่เปิดเผยนะ ก็คือเงินลับๆบอกใครไม่ได้นะคะ การได้รับมรดกหรือเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะ เนื่องจากภพเรือนวินาศมันก็คือสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดเรื่องบังเอิญหรือมีเหตุปัจจัยให้ชาวมิถุนได้เงินแบบงงๆได้นะคะ ก็เกิดกำลังใจนะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารนะมาเป็นตัวช่วยก็ได้ช่วงนี้ บางครั้งเนี่ยได้ตัวช่วยมาจากเรื่องบริวารคนอายุน้อยกว่านะคะ สักต่ำกว่าหรือว่าที่เราก็มีคนอายุน้อยเนี่ยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะ ทำให้ชาวมิถุนบางทีได้งานได้โอกาสหรือว่าติดต่อคนประเภทอายุน้อยบุคลิกเด็กๆนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงแวดวงเด็กเยาวชนก็อาจจะมาเป็นลาภผลโดยไม่คาดคิดสำหรับอุปนิสัยของดาวพระเกตุนะคะ ก็เป็นดาวกระตุ้นนะ เวลาเราเจอเรื่องดีเรื่องเฮงเรื่องโชคนะคะ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดโชคดีขึ้นนะ เช่นบางทีได้2ต่อนะคะ หรือเกิดจังหวะพอเหมาะพอดีแบบคาดไม่ถึงนะคะ ในขณะเดียวกันกระตุ้นเวลาเราเกิดปัญหาด้วยนะ เมื่อไปอยู่ในภพเรือนกึ่งดีกึ่งเสียนะคะ ในส่วนหนึ่งก็คือชอบกระตุ้นปัญหาเฉพาะหน้านะ บางครั้งเนี่ยทำงาน 1 2 3 4เนี่ยอาจจะไม่เป๊ะก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามีแผนสำรองนะ เช่นบางครั้งมาจากเรื่องดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะคะ ทำให้ชาวมิถุนช่วงนี้มันก็เหนื่อยขึ้นนะ เนื่องจากเขาจะไปกระตุ้นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงในเชิงการแก้ไขปัญหาด้วย กระตุ้นเรื่องราวไม่คาดคิดนะคะ อะไรที่หวังที่ตั้งใจมากๆเนี่ย บางทีมันก็จะไม่ค่อยได้นะ หรือว่าช้าในขณะเดียวกันบางอย่างที่เราไม่ได้นึกว่ามันจะสำเร็จนะ หรือว่าไม่ได้หวังอะไรกับมันเยอะ มันกลับส่งผลดีเกินคาดได้นะ เนื่องจากเป็นความหมายของภพเรือนวินาศนี้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องราวที่รับฟังไว้เพื่อเตือนใจนะ เพราะมันก็เป็นความหมายที่เราระวังไว้นะคะ เรื่องราวของคู่แข่งศัตรูนะ ช่วงนี้ไปกระตุ้นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในภพเรือนนี้นะคะ ก็ทำให้มันมีคนที่อยู่เบื้องหลังนะ หรือว่าคนไม่เปิดเผย หรือเป็นเรื่องคนที่จับจ้องมองเราอยู่หากเราอยู่ในแวดวงการงาน องค์กรต่างๆเนี่ยถือว่าระวังเรื่องการประเมินนะคะคนร้องเรียนต่างๆหรือสิ่งที่เราไม่คาดคิดในเชิงคนอื่นๆนะคะเกิดความไม่แน่นอนโดยเฉพาะการบริหารงบประมาณนะเนื่องจากภพเรือนนี้จะกระตุ้นเรื่องความรั่วไหลนะคะบางทีเราตั้งงบไว้กับเรื่องราวต่างๆมันมักจะชอบบานปลายชอบเกินเลยนะคะบางครั้งมาเป็นภาระหนี้สินอย่างกระทันหันไม่คาดคิดหรือว่ามีเหตุเราต้องจับจ่ายใช้สอยเงินนะเนื่องจากเรามีภารกิจที่บอกก็คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะภพวินาศก็บ่งบอกได้เหมือนกันนะเช่นเรื่องราวการเจ็บป่วยที่อยู่ๆก็เป็นขึ้นมานะคะโดยไม่ได้มีสาเหตุล่วงหน้ามาก่อนนะหรือว่าเป็นโรคภัยนะคะที่เกิดจากการสะสมมานานแล้วนะเช่นเรื่องพฤติกรรมต่างๆหรือการอยู่ในอิริยาบถซ้ำๆนะคะดังนั้นช่วงนี้หากเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องตรวจละเอียดเพราะบางทีมันก็จะมีความลึกลับซับซ้อนตามความหมายภพเรือนนะคะชาวมิถุนนะคะต้องระวังเรื่องการตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วยเนื่องจากดาวมฤตยูเป็นดาวผันผวนนะคะแล้วก็เป็นดาวแปลกๆนะในภพเรือนวินาศนี้นะคะระวังเรื่อง การตัดสินใจที่เราคิดอ่านคนเดียวนะระวังว่าบางทีหุนหันพลันแล่นขัดวิจารณญาณรอบด้านนะคะก็ทำให้เสียเงินเสียทองนะคะหรือว่า ผิดพลาดได้นะถือว่าช่วงนี้คิดอ่านหลายๆรอบในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆนะคะระวังเรื่องจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะพอภพเรือนนี้ก็คือทำให้เรา อยากเก็บตัวนะคะปลีกตัวจากสังคมชอบความสงบเกินไปซึ่งบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกเครียดนะเพราะเราอยากอยู่คนเดียวบางทีเราต้องเข้าสังคมบ้างเพื่อพบปะผ่อนคลายตามจังหวะนะคะ นอกจากนี้นะคะเป็นเรื่องดีนะที่ดาวมฤตยูในภพเรือนนี้ก็นำพาเรื่องคู่แข่งมาแต่อย่างไรก็ตามมันจะคุ้มภัยในตัวด้วยนะคะก็คือมาแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะบางครั้งเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะบางทีก็มารูปแบบเจ้านายมาในรูปแบบลูกค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวทำอะไรชาวมิถุนมากไม่ได้เนื่องจากดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนอยู่ในภพเรือนเบื้องหลังนะก็คอยคุ้มกันคุ้มภัยอยู่นะคะ ดาวพระเกตุโคจรเป็นหลักเดือนนะคะ13กันยายนไปก็กระตุ้นทั้งเชิงดีและก็เชิงที่ชาวมิถุนรับฟังไว้เพื่อระมัดระวังนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวมิถุนทุกท่านกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ